ยังอยู่ที่ชลบุรีนะครับ ทางสมาชิกสภาเมืองพัทยาใจป้ำครับ ควักทุนส่วนตัวช่วยสานฝันเด็กนักเรียนเมืองพัทยา สิบเอ็ด เข้าประชันความสามารถในการแข่งขันประกวดร้องเพลง ชิงทุนการศึกษา หนึ่งล้านบาทครับ ที่โรงเรียนเมืองพัทยา สิบเอ็ด มัธยมสาธิตพัทยา นายดำรงเกียรติพินิจการ สมาชิกสภาเมืองพัทยาเขตสาม ได้มอบเงินจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เพื่อสนับสนุนเด็กนักเรียนโรงเรียนเมืองพัทยา สิบเอ็ด ที่ผ่านเข้ารอบ ยี่สิบ ทีมสุดท้าย ในการแข่งขันวงดนตรีลูกทุ่งรายการชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบห้า ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเด็กนักเรียนที่จะไปสร้างชื่อเสียงให้กับเมืองพัทยา อีกทั้งยังเป็นการสนับสนุนให้เด็กนักเรียนมีความกล้าแสดงออกในเวทีระดับประเทศ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สำหรับการเดินทางเข้าร่วมการแข่งขันรายการชิงช้าสวรรค์โรงเรียนเมืองพัทยา สิบเอ็ด มัธยมสาธิตพัทยา ใช้ชื่อว่าวงดนตรีลูกทุ่ง มัธยมสาธิตพัทยา โรงเรียนเมืองพัทยา สิบเอ็ด โดยจะเดินทางเข้าร่วมการแข่งขัน และบันทึกเทปในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งโรงเรียนเมืองพัทยา สิบเอ็ด จะเข้าประชันลูกคอกับโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยจังหวัดนครปฐมทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม เพื่อชิงทุนการศึกษา หนึ่งล้านบาท ในรายการชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบห้า ทางช่อง Workpoint ครับ